ต้องเพิ่มตรงไหนคะพี่น้องต้อง อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สาวอะไรคะนี่ <laughs> ภาษาไทย ภาษาไทยมาในใจยายมองบ่เห็นค่ะ นะคะ สายตาบ่ดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ มาเป็นกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ เป็นหมู่กันค่ะพี่น้อง เดินร่วมทางไปด้วยกันนะคะ ร่วมทางไปด้วยกันค่ะ มามาจ้ามาเป็นเพื่อนกันค่ะ นะคะ ใครว่างก็มาคุยกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายมันไลฟ์สดครั้งที่สองแล้วค่ะ มื้อนั้นครั้งแรกนะยายมือบอนค่ะยายไปกดอันลบถิ่มยังว่ายายว่าสิโพสต์แต่ว่ายายนั่นจั่งซี้ล่ะเนาะมันปึกหลาย <laughs> ความที่ว่าปึกพี่น้องเพราะว่าปึกหลายก็เลยอั่นลบถิ่มพอลบถิ่มแล้วบัดนี้คิดเสียดายยังว่าโอ๊ยก็ยังว่าจั่งแม่นคักลบถิ่มเสยยายก็ได้จำนี่ล่ะความจำเจ้าของจั่งแม่นอั่นขี้ร้ายคักเนาะพี่น้องเนาะความจำบ่ดีคักลบถิ่มเสยยายว่าสิมาโพสต์บันทึกโพสต์นี่ล่ะค่ะแต่ว่ายายอั่นจำบ่ได้โอ๊ยคักเนาะพี่น้องว่าบ่โพดโพจะแม่นคัก สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ จากอังกฤษเหรอคะ อ๋อค่ะ เป็นไงคะ สบายดีนะ อยู่ประเทศไทยก็สบายดีค่ะ มาจ้ะ เป็นเพื่อนกันในวันที่เรา ขอกำลังใจจากพี่น้องค่ะพี่น้อง หัวข้อขอกำลังใจจากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เว้านัวหัวม่วนกันจ้า มาคุยกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยค่ะยายก็ได้เนาะ คุยกันอยู่อันผู้เดียวมาแม่มมาแม่มอยู่นี่ล่ะค่ะ มามาจ้ะมาคุยกันไผว่างไผหยังก็ได้มาคุยกันเด้อจ้าเดี๋ยวยายขอปรับกล้องกันนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าหาลางเทื่อมันก็แหงนไปยายก็มองบ่เห็นหุ่ง <laughs> ไผเข้ามาแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เป็นหมู่กัน ร่วมทางไปด้วยกันนะคะ ร่วมฝันไปด้วยกันค่ะพี่น้อง มาคุยกันจ้ะมาคุยกัน คุยกันในวันที่ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์นะคะ เดินทางมา <laughs> มื้อนี้แถวบางขุนเทียนฝนตกค่ะ แถวอั่นพี่แถวน้องอยู่บ่รู้ว่าตกบ่เนาะมื้อเช้านี้ก็ตก มื้อเช้านี้ตกบ่โดน แต่ว่าบางค่ำหั้นตกหลายค่ะพี่น้องฟ้าร้องแรงแรงยายว่าสิถ่ายคลิปยายว่าสิถ่ายคลิปอัดวิดีโอเพราะว่าอั่นฝนมันตกแรงหลายเนาะมันก็น้ำท่วมมันน้ำไหลแต่ว่าอั่นยายก็บ่กล้าถ่ายย้านอั่นฟ้าผ่าคิดย้านอยู่เดะเนาะพี่น้องว่าบ่คิดย้านอยู่ ค่ะ มาค่ะ มา มา มาคุยกันจ้ะ มาคุยกันนะคะ มาคุยกันค่ะ มาคุยกันค่ะพี่น้องจ๋า เว้านัวหัวม่วนกันจ้ะ ไผว่างก็มาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเว้านัวหัวม่วนกันจ้า สวัสดีและทักทายย้อนหลังจ้า ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องจ๋า มาเป็นกำลังแรงใจให้กันค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีนะคะคุณผู้ชม มันบ่ขึ้นค่ะพี่น้อง ยายสิเฮ็ดแนวใดมันคือบ่ขึ้นเนาะ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิขึ้น ยาย เฮ็ดแล้วมันบ่ขึ้นวิดีโอ มันบ่ขึ้นแชตนะพี่น้อง ยายก็แฮ่งปึก <laughs> ปึกได้ปึกดีค่ะ โอ้ย ปึกคักปึกแน่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า มาคุยกันค่ะ มาคุยกัน เว้านัวหัวม่วนไป ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ค่ะพี่น้องจ๋า มาคุยกันค่ะ ไผเข้ามาก็ได้เนาะ เป็นกำลังแรงใจให้กันค่ะพี่น้อง